ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะ โซล่าค่ะ บีบีกับแป้งนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้หน้าสดมาก อันดับที่1นะคะ ทามอยเจอไรเซอร์ ทำให้หน้าเราตึง แล้วก็ดูบำรุงหน้านะคะ อันนี้ขั้นตอนที่2นะคะ เป็น BB ของ โซล่าเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นค่อนข้างที่ว่าจะหนามาก นะคะ คนที่เหมาะสำหรับ ประมาณแบบว่า หน้าไม่เรียบเนียน หน้า ปวกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าคนที่แบบว่าหน้าโอเคอยู่แล้ว ก็ใช้บางๆพอนะคะ เพราะไอ้ตัวนี้มันเนียนมาก แล้วก็เกลี่ยง่าย มันจะอยู่ควบคุมความมันอะไรพวกนี้นะคะ ทำให้หน้าเราขาวอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ทาคอด้วย อย่าลืมนะ ต่อไปนะคะ เรามีปัญหาเรื่องใต้ตาดำ เป็นหมีแพนด้า แต่เราก็เอาบีบีตัวนี้นะคะ โปะนี่ไป เพื่อปิดรอยที่เราเป็นหมีแพนด้า ทา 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 ตบ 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 นี้ไปนะคะ พอจะทำอย่างนี้ประจำเลย แล้วมันจะดูเนียนเป็นธรรมชาติมากๆตรงนี้ เห็นไหม หายไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาโปะแป้งกันนะคะ อันนี้เป็นแป้งโซล่านะคะ อันนี้ตัวใหม่เลย โบก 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 โบกไป ทาคอด้วย เช้าถึงเย็นเอาอยู่นะเนี่ยพูดจริงๆ เขียนคิ้วครับผม วันนี้ก็จะเลือกเป็นที่เขียนคิ้ว เป็นไม่ใช่แบบผงอะ เป็นแบบดินสอนะคะ Beauty Cottage นะคะ อันนี้เราจะแต่งสไตล์แบ๊วๆกัน ไม่รู้ว่ามันจะแบ๊วหรือเปล่านะ แต่หางคิ้วพอจะเน้นแหลมๆหน่อย เพราะปกติมันจะใช้แบบฝุ่นเขียน อันนี้มันจะดูทำให้เป็นอีกแบบหนึ่งอีกลุคนึงนะคะ ใช้ดินสอเขียนหางคิ้วแหลมๆ ต่อไปอายแชโดว์ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเน้น ประมาณแบบว่าให้ตาวิงวิงนะคะ เลือกสีแป๊บ นี่นะคะ สีชมพู เราก็จะ ทาให้มันเป็นแบบว่าดูวิงวิงนะคะ ให้ดูแบบว่า ตาเราดูแวววาวตลอด นี่ก็จะเหมือนดูมีกากเพชรอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนเปลือกตาของเรานะคะ อันนี้เราจะเน้นหวานๆไว้ก่อนแววๆไว้ก่อนแต่พอรู้ว่าจะแต่งว่าจะแววหรือเปล่านะ ก็ลองดูแล้วกัน อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะคะ แต่ให้มันดูวิงวิงดู เพิ่มความแวววาวที่ตาเรานะให้มันดูฟรุ้งฟริ้ง เห็นมั้ย ต่อไปค่ะจะเป็นการ เขียนอายแชโดว์นะคะ เอ๊ะอายไลเนอร์ผิดอีกแล้ว นะคะพลอยก็เป็นคนสักตาอยู่แล้วพลอยก็จะเขียนให้มันดูหนาขึ้นนะคะ ให้ตาเราดู หวานดูคมนะคะ
Through time together, every day of our lives. All we can do is do our best to relish this remarkable ride.
ก็จะมีหางนิดๆ เห็นไหม อาจจะเขียนไม่สวยมากนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลัง ต่อไปขนตาค่ะ พลอยชอบดัดไว้ก่อนนะคะ 3 ทีตึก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  แล้วก็มัสคาร่านะคะของ Maybelline ตอนนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะคะ มันมี2หัวเลย ไว้ปัด ขนตาบนนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นขนตาล่าง ว้ายตาแอบเลอะนะคะ เห็นไหมต่อไปค่ะคือขนตาล่าง พลอยก็จะไม่ปัดขนตาล่างเยอะเกินไปนะคะ เพราะพลอยตาเลอะง่ายมาก จะแอบเลอะแล้วนะคะ ต่อไปดั้งครับผม พอจะเลือกเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ ไล่ตรงกลางดั้งเลย ให้เราดูมีดั้ง ทำดั้งอยู่แล้วก็เอาให้มันดูเป็นแท่งขึ้นมากว่าเดิมนะคะ เห็นไหม ปากครับผมจุบุ เป็นลิปมันนะคะ ที่มันจะเป็น3สี นะคะ นี่ก็มีน้องๆส่งมาให้ ต่อไปแก้มค่ะ อันนี้ว่าจะใช้เป็นที่ปัดแก้มแบบฝุ่นนะคะ ของสกินฟู้ด ติดทนมาก เพราะเราใช้บีบีของโซล่าแล้ว ยังไงก็ทน ไม่หลุดแน่นอน เป็นไง ไม่รู้มันแบวหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวก็ขอบคุณนะคะ โซล่า บีบี แล้วก็แป้งตัวนี้นะคะ